สวัสดีครับ พบกับบอยวันนี้บอยอยู่ที่ภูเก็ตครับ ถึงโรงแรมที่พักแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ไปเกาะไข่นะครับ เกาะสามไข่มานะครับอาตอนเช้าก็ไปวัดพระผุดนะครับ ไปย่านเมืองเก่าแล้วก็วัดอ่าฉลองนะครับ พอเสร็จจากวัดฉลองแล้วก็ไปทัวร์นะครับที่เกาะสามไข่นะฮะวันนี้ก็มาถึงประมาณทุ่มครึ่งเลยนะครับ อาบน้ำอ่าทำธุระเสร็จแล้วก็ หิวนะฮะมากินข้าววันนี้กินผัดกะเพราไปแล้วละหนึ่งกล่องนะครับ ไม่รู้กินอะไรก็เข้าเซเว่นก็แล้วกันนะครับ ก็เลยได้ข้าวหน้าไก่อีกหนึ่งกล่องนะครับทุกคน มาคนเดียวครับภูเก็ตคนเดียวนะครับ อยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะ จริงๆบอยได้ที่พักที่สงบมาก แล้วก็ประทับใจจริงๆที่พักที่นี่เที่ยวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราต้อง balance ชีวิตให้สมบูรณ์นะครับทำงานด้วยนะครับเที่ยวด้วยทำงานเราก็ต้องทำเต็มที่เที่ยวเราก็ต้องหาเวลามา relax ผ่อนคลายตัวเองนะครับอ่าเราจะได้เกิดการสมสมสมดุลนะฮะนี่ก็ซื้อข้าวมาสองกล่องนะครับสงสัยต้องกินทั้งสองกล่อง ทุกคนข้าวย่างเตาถ่านนี่อร่อยมากจริงๆนะครับสี่สิบบาทที่เซเว่นนะฮะจริงๆเมื่อเทียบกับคุณภาพและปริมาณเนี่ยผมรู้สึกว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับที่ภูเก็ตขายแพงกว่าเซเว่นด้วยซ้ำนะครับบางร้านก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนเซเว่นถึงจะปรุงสดก็ตามนะครับคิดอะไรไม่ออกก็นะมองเซเว่นเป็นทางรอดก็แล้วกันนะทุกคนนะครับอืมแซ่บคือเก่าอืมบอยพักเอ่อโรงแรมแถววัดฉลองครับ จริงๆเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มีโรงแรมนะครับเป็นแบบสไตล์รีสอร์ทเงียบสงบแล้วก็มีแต่ชาวต่างชาติมาพักสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมาเที่ยวภูเก็ตครับ แล้วก็พอมาถึงนะครับแปดโมงครึ่งเนาะเก้าโมงก็เช่าลงเช่ารถ เช่ารถเสร็จปั๊บ ไปกราบขอพรวัดพระผุดนะครับ แล้วก็ เสร็จจากวัดพระผุดก็ขับรถมาที่เมืองเก่านะครับ เพื่ออาชมหอนาฬิกานะครับ แต่ว่า กลางวันเนี่ยร้อนมากๆ แดดร้อนมากครับ แล้วก็เสร็จจากเมืองเก่าเนี่ยผมก็มากราบขอพร หลวงปู่แช่มนะครับณวัดฉลอง นะครับ แล้วก็ ตกบ่ายมาก็ไปจอยทริปวันนี้ไปสามเกาะครับเกาะไข่สามเกาะ นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากไปเกาะพีพี แต่ทีเนี้ยผมมาไม่ทันเกาะพีพีครับเพราะเกาะพีพีมาเช้า นะครับก็เลยไม่ทัน ก็เลยไปเกาะ สามไข่นะครับก็จะมี เกาะไข่นอกไข่ในแล้วก็ ไข่แมวนะครับถ้าถ้าถ้าเกิดจำไม่ผิดเนาะ ก็ไปดำดูปะการังครับปะการังยัง สวยอยู่นะครับแล้วก็จะมีปลาแหวกว่ายนะครับเป็นการดำ น้ำตื้น นะโอ้โห สวยจริงๆทุกคน นะช่วงนี้เป็นช่วง high season แต่เห็นแบบพี่ๆไกด์เขาบอกว่าปกติอะครับช่วง high season เนี่ย ลมก็จะไม่แรงนะเออแต่ว่ามาคราวนี้อะที่ผมมาช่วงนี้อะเขาบอกว่าลมแรงแล้วผมมานั่งสปีดโบ๊ทไปทุกคน นั่งสปีดโบ๊ทไปทุกคนน่ะ กัปตันนะเขาขับเร็วมากนะครับเพื่อทำเวลาเนาะ นะครับผมก็ ขับรถที่เช่านะครับไปท่าเรือ นะครับแล้วก็ขากลับแล้วก็ขับรถกลับ รถที่ภูเก็ตน่ะติดมากนะฮะ ติดจริงๆแล้วก็กว่าจะมาถึงก็นู่นแหละเกือบสองทุ่มนะครับ มาถึงผมก็ ว่ายน้ำที่รีสอร์ทนะครับว่ายน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็นี่แหละ โทรหาแม่เสร็จก็มากินข้าวนะครับก็กินไปหนึ่งกล่องแล้วแหละอันนี้เป็นข้าวผัดกะเพรานะครับคิดอะไรไม่ออกก็เซเว่นนะฮะ แล้วกล่องที่สองเป็นข้าว ย่าง อ่า ไก่ย่างเตาถ่าน อืม คุณไปลองดูมันหอมนะ เนี่ย จริงๆอ่ะพรุ่งนี้ก็มีทริป plan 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 อยู่ในหัวแล้วแหละนะครับพอดีเออ พี่พี่ไกด์อ่ะเขาแนะนำมาว่าเออถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้อ่าบอยไม่ลงเกาะเนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปหาดต่างๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า พรุ่งนี้อ่ะ ผมกะว่าผมอาจจะ ตื่นเช้านะครับ แล้วก็มาว่ายน้ำ ออกกำลังกายนะครับแล้วก็อาบน้ำ <laughs> นอนต่อรอเวลาไปจนถึงแบบเวลาเช็คเอาท์เลย อย่างที่ผมบอกผมคิดอย่างนี้นะ คือเราทำงานเราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ เราก็เหนื่อยถูกไหมครับ แล้วก็เราก็ต้องปรับสมดุลให้กับชีวิตก็คือมีการ balance ชีวิตซึ่งกันและกันเนาะ อย่างผมเนี่ยผมชอบอ่าเที่ยวนะครับ ผมชอบทะเล ผมก็หาโอกาสหาจังหวะนะครับ มาเที่ยวทะเลตามที่ผมอยากจะมาเที่ยวก็คือการเที่ยวคือมันจะได้รีแลกซ์แล้วก็เราได้อยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ทั้งผู้คนนะครับ วัฒนธรรมอาหารการกินนะครับ การเดินทางมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับ ฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านนะนะครับ balance ชีวิตนะครับ ให้ให้มันสามารถที่จะเอ่อมีจังหวะปลดปล่อยนะครับ หรือว่าอ่ามีความสมดุลมากขึ้นนะ ผมก็เพิ่งมาทำปีนี้เองนะทุกคน อืมวันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมกินเสร็จผมจะพาไปทัวร์ห้องเนาะอืมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้แบบเป็นวันที่ใช้พลังงานเยอะมาก แล้วก็เป็นมื้อที่แบบสานฝันตั้งแต่วัยเด็กก็คือแบบอยากดำน้ำเบิ่งปะการังอะทุกคน แต่พี่เขาบอกว่าถ้าอยากจะไปแบบดูปะการังสวยๆอะครับต้องไปเกาะราชา อืมแต่ว่าช่วงนี้อะครับคลื่นเขาค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็สูงมันค่อนข้างไปยากนิดนึง เขาก็เลยบอกว่าแบบอืมช่วงแบบมีนาเมษาก็เหมาะดีเหมือนกัน อืมอืมอิ่มพอดีครับสองกล่อง ตอนเที่ยงอะผมไปกินข้าวอยู่วัดฉลองกิน ผัดกะเพราปลาหมึกไข่ดาว แม่อ่า <coughs> แม่ค้าผัดอร่อยครับ แต่ว่า เขาเอาปลาหมึกที่แบบ แช่ฟรีซนะครับ ที่แบบอ่าเขาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่ถุงนะครับอ่าแช่ฟรีซแล้วก็เอามาทำก็เลยแบบ รสชาติปลาหมึกก็เลยไม่ได้อร่อยเท่าไหร่นะครับ อืม ประมาณนี้แหละครับวันนี้ เดี๋ยวผมเอาอ่า ไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวพา พาดูโรงแรมเนาะ เป็นแบบโรงแรมสไตล์รีสอร์ทที่แบบผมชอบที่สุดเลย นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นห้อง ห้องดูทีวีก็แล้วกันนะครับ เป็นห้องนอนดูทีวี เป็นเคาน์เตอร์บาร์ครับ เอฟ นะอ่ามุมดูทีวี นะครับ แล้วก็ ชอบ พัดลมกับโคมไฟเขาอ่ะ <laughs> เขาทำดีมากเลย เราจะเปิดยังไงอ่ะ เราเปิดได้เลยไหมอ่ะ อ๋อ อ๋อเขาเปิดได้ด้วยอะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้แบบเท่าไหร่นะ อ๋อ สวยมาก แล้วถัดไปนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น เข้ามา ปั๊บเนี่ยก็ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ นะครับ โคมไฟ พอเปิดปั๊บท่านนี้อันนี้เป็นหน้าห้องนะครับ แล้วก็อันเนี้ยครับเป็น ชุดโต๊ะหวาย นะฮะ ส่วนเนี้ยเป็นราวตากผ้า ผมก็ตากไปแล้วแหละ ชึบ อ่า ผมเปิดประตูก่อน เข้ามาปั๊บเนี่ยครับ ก็เป็นหน้าห้องนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน อ่าตรงนั้นนะครับ เป็นสระว่ายน้ำ ด้านบนก็เป็นสปานะครับ บรรยากาศเงียบมาก ก็เป็นประมาณนี้ครับ ใช่ เอาล่ะครับทุกท่านบอยก็ขอตัวพักผ่อนก่อนก็ขอทุกท่านดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ไว้เจอกันใหม่ใน หน้าขอบพระคุณและสวัสดี